G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Xshot
สวัสดีครับ อยู่กับตั้มที่ OverclockZoneTV อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็มี product จากทาง TP-Link มาตัวนี้นะครับเป็น Switch PoE นะครับ มีขนาด แปด พอร์ตด้วยกันนะครับ รองรับการทำงานสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็แต่ละพอร์ตเนี่ยมีการจ่ายไฟได้สูงสุดคือ สามสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาในชื่อรุ่นว่า ที แอล เอส จี หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด พี อี นะฮะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้หน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ทำอะไรได้บ้างครับ มาดูในกล่องกันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเปิดมาก็จะเจอหน้าหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีเป็นตัวสวิตช์เลยนะฮะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ อุปกรณ์ข้างในนะครับที่มีมาให้ก็จะมีสายไฟ เอ ซี source นะครับหนึ่งเส้นด้วยกัน แล้วก็ขาสำหรับยึดแหลกนะครับ ก็ให้มานะฮะ แล้วก็จะเป็น installation guide นะครับ ก็หมดแล้วนะครับในกล่อง มาดูด้านหน้าของตัว TP-Link ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ทางด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นโลโก้จากทาง TP-Link นะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเขียนชื่อรุ่นนะครับ ถัดมาต่อที่ไฟแสดงสถานะกันนะครับ ไฟแสดงสถานะอันแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า PoE Max นะครับ ก็ไฟสถานะตัวนี้เนี่ยเขาจะขึ้นโชว์เป็นไฟสีแดงนะครับ ในกรณีที่เราเสียบ PoE เต็มทุกช่องแล้วนะครับ แล้วก็ power budget เนี่ยหมดแล้วนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะของตัวเครื่องนะครับ คือ power ถ้ามีกระพริบก็แน่นอนครับ อุปกรณ์เราอาจจะเสียหายแล้ว ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะของ PoE นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเสียบช่องไหนไปใช้งาน PoE นะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นมา ด้านล่างก็จะเป็นไฟแสดงสถานะของการรับส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ช่องด้านล่างก็จะเป็นไฟสำหรับกิกะบิตนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเสียบช่องไหนไปแล้วก็วิ่งเป็นกิกะบิตนะครับ เขาก็จะโชว์ขึ้นมาว่าพอร์ตไหนวิ่งกิกะบิตบ้างนะครับ ถัดมาทางขวานะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ทั้งหมด แปด ช่องด้วยกัน ตรงนี้เลย ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ทางฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีพัดลมอยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับระบายอากาศ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟ เอ ซี source รูหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบสายกาว อีกด้านหนึ่งนะครับ แน่นอนครับว่าด้านพัดลมนั้นก็เป็นด้านเป่าออก อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านลมขาเข้านะครับ ลมก็จะเข้าทางนี้นะครับ ส่วนตัวยึด rack นะครับ ขายึด rack จุดยึด rack ก็จะมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันตรงนี้นะครับ ตามที่เห็นมีทั้งหมดทางซ้ายและขวานะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสกรีนโลโก้ปั๊มลงไปนะครับ เขียนว่า TP-Link ทางด้านหลังตัวเครื่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ นอกจากจะเอาไว้สำหรับยึด rack ได้แล้วนะครับ ก็สามารถเอาเป็นตั้งโต๊ะได้นะครับ เขาก็จะมีตัวจุกยางมานะครับสำหรับการลื่นแถมมาอยู่ในซองนะครับ ถ้าเราต้องการไปวางบนโต๊ะ เราก็แกะสติกเกอร์ออกแล้วก็แปะไปตรงนี้ได้เลยนะฮะเราก็มาทดสอบกันนะครับกับเจ้า TP-Link ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยตอนนี้นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ Access Point จากทาง TP-Link มานะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ตัวนี้คิดว่า power consumption ของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วัตต์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเสียบเต็มทั้งหมดก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับสำหรับ แปด พอร์ต ตอนนี้นะครับเราก็เสียบแล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับว่าไฟแสดงสถานะเนี่ยเขาขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็น PoE นะฮะ แล้วก็วิ่ง หนึ่ง กิกนะครับ ก็เสียบอีกช่องหนึ่งนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะไฟติดครบทั้งสามดวงแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับ PoE สำหรับ TP-Link ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับว่ามันรองรับทั้ง เอ เอฟ แล้วก็ เอ ที นะครับ มาตรฐานเก่าและก็มาตรฐานใหม่ของ PoE รองรับทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่ผม test ก็ไม่รู้จะ test อะไรมากเนื่องจากตัวนี้เป็น แอล สอง ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ แอล สอง Manage จะให้มีฟีเจอร์เข้าไปเล่นก็คงไม่มีนะครับ แล้วก็คันที่จะให้ผมไปหา PoE device ที่มาเชื่อมต่อทั้งหมด แปด พอร์ตเนี่ยคงยากน่าดูเลยนะครับ แต่ว่าการการจ่ายพลังงานของตัวนี้นะครับ power budget ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเพียงพอสำหรับ แปด พอร์ตแล้วนะครับ เพราะลองคิดดูนะครับว่าในกรณีที่เราไปใช้สำหรับเสียบ access point นะครับ เราก็เสียบได้เต็มที่ก็ประมาณ เจ็ด ตัวใช่ไหมฮะ หรือว่ากล้องวงจรปิดเราก็เสียบได้เต็มที่ก็ เจ็ด ตัวนะครับ เจ็ด ตัวเนี่ยก็คือเอา เจ็ด หาร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ออกไปนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด วัตต์ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามันเพียงพอต่อการใช้พลังงานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ device เช่น access point อย่างที่ผมเสียบเมื่อกี้นะครับ เต็มที่การใช้พลังงานของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับ บวก หนึ่ง วัตต์ สอง วัตต์แค่นั้นเองนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพออยู่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมต้องเสียบ เจ็ด พอร์ต เพราะว่าอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือเราไปเสียบ uplink อยู่แล้ว ถูกต้องไหมฮะ ก็เราไปเสียบตามหลังเราเตอร์นะฮะ ก็เรียกได้ว่า สวิตช์ PoE จากทาง TP-Link ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมต่อการใช้งานนะครับ การจ่ายพลังงานนะครับที่มากที่สุดต่อ หนึ่ง พอร์ตก็คือ สามสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคนที่เอาไปใช้นะครับ ก็ลองดูกันดีๆนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่เราไปเชื่อมต่อนั้น กินบริโภคหรือพลังงานไฟทั้งหมดกี่วัตต์นะครับ ไม่ใช่เราไปเสียบเต็มที่เลย สามสิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ทุกช่องอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ก็จะขึ้น PoE Max ทันทีนะครับ หรือว่า Power Budget หมดแล้วนะครับ ไม่สามารถจ่ายพลังงานได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่อง bandwidth นะครับของตัวนี้นะครับก็มีมาให้ใช้ถึง สิบหก กิกะบิตด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเต็มที่ของสำหรับ แปด พอร์ต กิกะบิตเลยนะครับ เพราะว่าวิ่ง Full Duplex ได้สบายๆนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอขอบคุณทาง TP-Link มากๆนะครับ ที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้เราได้รีวิวกัน ส่วนเรื่องราคานั้นนะฮะตรงนี้ทาง TP-Link ไม่ได้แจ้งมานะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวพอทาง TP-Link อัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงราคาไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ